สวัสดีค่ะ มิ้นท์บารมิตาค่ะ รับบทเป็นผึ้งค่ะในละครเรื่องปล้นลอยฟ้าค่ะ character นะคะก็จะเป็นสาวมั่นค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบลุยๆค่ะ กล้าได้กล้าเสียค่ะ แล้วก็จะคอยดูแลพี่ชายคนแคระทั้ง 5 คนค่ะ รวมถึงมีเหตุการณ์ที่ต้องไปพัวพันนะคะ ไปตามหาเพชรรัศมีจันทร์ค่ะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยจะเป็นครูสอนเทควันโดค่ะกับเด็กๆ และหลังจากนั้นก็มีเหตุให้โรงเรียนต้องปิดค่ะ จนได้ไปเป็นบอดี้การ์ดแล้วก็ร่วมตามหาเพชรกับพระเอกค่ะ ก็มีช่วงแรกๆมีไปเรียนเทควันโดค่ะ เพิ่มเติมด้วยแบบท่าต่างๆ ที่มันต้องแบบใช้เท้าใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องแบบชัดเจนค่ะ โชว์ท่าของเทควันโดค่ะ ตัวจริงก็คือไม่ได้ไงคะ <laughs> เทควันโดไม่ได้ ตัวจริงอ่ะไม่ได้โหดกับการใช้กำลังค่ะ อาจจะโหดแบบ เสียงดุอะไรอย่างงี้มากกว่าแต่จริงๆแล้วเป็นสาวน้อยค่ะ ไม่ได้โหดค่ะ ค่ะเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องแรกที่ได้ร่วมงานกับฟิล์มกันกิจนะคะ ฟิล์มก็น่ารักค่ะแล้วก็เป็นกันเองค่ะ ซึ่งตอนช่วงแรกๆก็ฟิล์มก็จะมีเกร็งๆบ้างเพราะยังไม่สนิทกับทุกคนนักแสดงที่ร่วมงานกันใช่ไหมคะก็ทุกคนก็จะช่วยฟิล์มว่าเฮ้ยฟิล์มอย่าเครียดเพราะว่าเหมือนบทบาทอะก็ทำให้ฟิล์มกดดันตัวเองด้วย เพราะว่า เรื่องนี้คือฟิล์มรับบทหนักแล้วก็เป็นน้องใหม่ด้วยแล้วมาเจอแบบบทท้าทายแล้วก็ยากมากๆค่ะ แต่ว่าทุกคนก็ช่วยฟิล์มละลายพฤติกรรมจนตอนนี้นะคะฟิล์มแจ๋วมากเลยค่ะไหนจะโดดสลิงนะคะไหนจะบู๊แอคชั่นอะไรก็คือตอนนี้เก่งมากๆค่ะยังไงก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ บอกเลยว่าเราไม่ได้มีแค่แบบบู๊แอคชั่นอย่างเดียวค่ะ เราจะมีแบบ comedy แทรกเข้ามาด้วยก็คือพี่ๆคนแคระเนี่ยแหละค่ะทุกคนแบบน่ารักมากคือตั้งแต่วันแรกที่แบบเจอกันก็คือพี่ๆเขาสนุกสนานอารมณ์ดีแล้วก็เข้าขากันดีมากๆค่ะแล้วพี่เขาแบบตอนแบบเข้าซีนไงก็จะแบบตัวเล็กๆวิ่งจุ๊กๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกหนูก็ทำไม่ค่อยถูกค่ะคุณอาก็บอกว่าแบบเวลาคุยก็แบบย่อคุยกับพี่เขาสิอะไรอย่างเงี้ยติดต่อกันอยู่ค่ะแบบละครถ่ายจบแล้วก็ยังแบบสนิทกันกับพวกพี่ๆแล้วค่ะตอนนี้ตายแล้วทำยังไงดีล่ะ เอาไปขายได้ไหม <laughs> เอาไปขายเลยค่ะถ้าไม่ขายจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราตามหาก่อนละกันว่าใครคือเจ้าของที่แท้จริง
Okay.
เพราะว่าเขาอาจจะมีเจ้าของก็ได้อยู่ๆมันมาตกที่มือเราอย่างเงี้ย ก็ยังไงฝากทุกคนนะคะ ติดตามละครเรื่องปล้นลอยฟ้าด้วยนะคะ รับรองความสนุกแน่นอนค่ะ ก็จริงๆจากที่อ่านบทมาก็คือสนุกมาก แล้วพอตอนเข้าไปเล่นเองก็คือสนุกยิ่งกว่านั้นก็คือทุกคนเต็มที่กันมาก ฝากติดตามละครเรื่องปล้นลอยฟ้าด้วยนะคะ ทุกวันพุธพฤหัสนะคะ เวลา 20:00 นทางช่อง7 HD กด35 ยังไงมิ้นฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ บู๊สนั่นจอแน่นอนค่ะ